สพฐ.พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชำนาญการพิเศษ ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องกลยุทธ์การสร้างภาคีเครือข่าย โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ตามโครงการการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แต่งตั้งให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชำนาญการพิเศษ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สถาบันพัฒนาครูคณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยดร.สวิทย์บึงบัว ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาหลักสูตรและสื่อการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายในครั้งนี้ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้ารับการพัฒนาได้รับองค์ความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เสริมสร้างประสิทธิภาพในการบริหารจัดการศึกษา แนวทางการพัฒนานวัตกรรม และการสร้างภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป